จากอดีตที่โดนดราม่า ตอนนี้มายืนบนเวทีอย่างสง่าเป็นธิดาลำเพลินพี่น้องครับ สวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับ รวมไปถึง FC น้องไรอัน ที่เข้ามาติดตามชม ที่เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของบ่าวโด่ง และให้กำลังใจบ่าวโด่งด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำนี้แลงนี้มีเรื่องดีๆ อยากมาเล่ามากล่าวสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ซึ่งได้เห็นภาพเมื่อคืนนี้ ภาพที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งถือพัดลมหนึ่งตัวขึ้นไปบนเวทีแล้วอดคิดบ่ได้ถึงอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็เลยได้ใส่คำนี้จากอดีตที่โดนดราม่านะครับ สู่ธิดาลำเพลินของเฮานะครับพี่น้องครับ ซึ่งถ้าผู้ใดจำได้เนาะ ถ้าติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นจะเห็นนะครับ เรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับพัดลมนะครับ ในมื้อนั้นหลายผู้หลายคน คนที่หยิบยกมาทำประเด็น หยิบยกมาโจมตีอุ๋งอิ๋ง เขาไม่รู้เบื้องลึกเบื้องตื้น ณ ตอนนั้นนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเหตุการณ์มันเป็นจังใดนั่นแน่นะ เรื่องผมขอเท้าความนิดนึงนะครับ ในวันนั้นนะครับ เนื่องด้วยอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ปวดท้องพี่น้องครับ ทั้งโรคกระเพาะทั้งรอบเดือนนะครับ ถ้าบ่เป็นผู้หญิงก็สิบ่รู้ดอกว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนนะครับ แต่ด้วยความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้วยสปิริตนักสู้ อุ๋งอิ๋งก็ฝืนนะครับ วันนั้นฝืนร้องเพลงจนจบนะครับ และสุดท้ายนะครับ ครูหมอนอิงก็ได้มาเปิดเผยนะครับว่าทำไมถึงเอาพัดลมขึ้นไปในวันนั้น เพราะอยากให้น้องผ่อนคลาย อารมณ์จะได้ดีขึ้น เพราะอารมณ์ดี ผลงานที่ออกมามันก็จะดีนะครับ เพื่อระงับให้มันเบาลงประมาณนั้นนะครับ ระบายความร้อน ระบายให้อีหล่านะครับ จะได้มีความสุขนะครับ จะได้มีอารมณ์เย็นขึ้น ดีขึ้นนั่นเองนะครับ จากอาการปวดท้องอยู่แล้ว ซึ่งเฮาก็เห็นนะครับ วันนั้นอุ๋งอิ๋งฝืนมากๆ พี่น้องครับ ปวดท้องมากและฝืนร้องเพลงจนจบ และเฮ็ดออกมาได้ดีนะครับ และวันนั้นเป็นวันที่ 21 เมษา 2023 นะครับ ต่อด้วยคืนวันที่ 22 เมษายนนะครับ ไปไล่เบิ่งคลิปเก่าๆ ได้เนาะ บ่ว่าสิเป็นช่องเสี่ยนนท์นะครับ คลิปประกอบที่ผมได้นำมานี่ครับ หรือนะครับ คลิปน้องรถเมล์นะครับ พี่น้องครับ ที่ผมได้นำมาเนาะ พี่น้องเนาะ หลากหลายช่องเลยที่เพิ่นเฮ็ดลงในวันนั้นนะครับ ก็เลยอยากเอามาให้พี่ให้น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนำกันในวันนั้นนะครับ เด็กคนนี้จิตใจเข้มแข็ง แข็งแกร่งนะครับ ผ่านวันนั้นไปเขาก็ปล่อยผ่านผู้ใดสิดราม่าอิหยังหนูบ่ได้ไปสนใจนะหนูโฟกัสที่งานเฮาสิได้ยินคำพูดอุ๋งอิ๋งแบบนี้มาโดยตลอดนะครับพี่น้องครับ และหลังจากเหตุการณ์นั้นอุ๋งอิ๋งก็ได้ เอาเรื่องราวนั่นแหละครับดราม่ามา cover นะครับมาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ออกฉากลำพี่น้องครับเฮ็ดให้พี่น้องได้หัวเราะนะครับอีหล่าเบิ่งเจ้าของยามใดเพิ่นก็หัวเราะยามนั้นพี่น้องครับเช่นกันครับหลายวงเลยทีเดียวณตอนนั้นได้คอนเทนต์จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคอนเทนต์เอาพัดลมขึ้น และนี่เป็นคนแรกนะพี่น้องนะที่เอาพัดลมขึ้นไปบนเวทีและวันนี้นะครับพี่น้องครับ เด็กคนนี้แหละครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่ครับที่โดนคนดูถูกโดนคนดราม่าตอนนี้มายืนเป็น number one บนเวทีหมอลำเพลินนะครับพี่น้องครับเฮาเห็นเส้นทางของเด็กน้อยคนนี้แล้ว มันปลื้มใจมันดีใจนะครับ ที่นะครับเขาบ่ยอมแพ้เขาบ่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆนะครับแม้ว่าจะโดนเรื่องราวอะไรต่างๆ มากมายที่ถาโถมเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเด็กคนนี้ผ่านเรื่องราว ผ่านกระแสโจมตีมาเยอะแยะนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ผ่านไปด้วยดี คนที่มาโจมตีเหล่านั้นนะครับ แพ้พ่ายตัวเองไปเบิดและยิ่งไม่เห็นภาพเมื่อคืนนี้พี่น้องครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งออกไปร้องเพลงต่อหน้าประชาชนนะครับ ต่อหน้าพ่อพ่อแม่แม่ FC แปะหมื่นพี่น้องล้านแตกก็ว่าได้เมื่อคืนนี้ครับคนหลายแฮงแน่นสังกะสีเลยนะครับ นี่แหละครับ ความที่เป็นประเด็นในตอนนั้นนะครับเฮ็ดให้คนอยากรู้ปฏิเสธไม่ได้ครับ หลายครั้งหลายที่หลายเทื่อที่เป็นกระแสขึ้นมานะครับ ที่เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาคนอยากรู้ว่าเด็กคนเนี่ยมันเป็นจริงที่อย่างเขาพูดไหมนะครับ ก็เลยได้ตามติดเบิงได้เสาะได้ส่องเบิงนะครับ ได้ค้นหาเบิงว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเป็นคือเขาว่าบอมันเป็นเฉกเช่นที่เขาโจมตีไหมถือบ่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งกับปล่อยผ่านทุกครั้งไปนะครับ ยิ่งโจมตี ยิ่งดัง ยิ่งปัง เฉกเช่นที่เราเห็นทุกมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ยินดีกับทุกๆความสำเร็จของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพราะเราได้ติดตามตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงทุกวันนี้เห็นมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง หลากหลายความรู้สึกหลากหลายอารมณ์ ที่เราได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเห็นมาถึงวันนี้และชื่นใจครับพี่น้องครับ เอาก่อนสิลงพี่น้องครับ ขอฝากการฝากงานนิดนึงนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่บ้านเก่าพานทองชลบุรีนะครับพี่น้องครับเมื่อเช้าเราอาจจะประกาศผิดเป็นระยองเนาะพี่น้องเนาะส่วนน้องไรอันนะครับ วัดสวนแตงสุพรรณนะครับ จังใดอยู่ไกลใสก็ไปให้กำลังใจน้องๆทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วล่ะณตอนนี้และนะครับพี่น้องครับข่าวดีกสิมาเร็วๆนี้นะครับคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่ไรอันนะครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งรับปากแล้วว่าจะไปรับเชิญ เพราะฉะนั้นนะ ติดตามครับพี่น้องครับ เชียร์ชมเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณแบบนี้บ่ผิดหวังดอกครับพี่น้องครับ และช่องของเฮาบ่าวโด่งคนมักหมอลำช่องนี้แหละครับ จะส่งเสริมจะผลักดันแต่สิ่งดีๆ จะพูดถึงแต่พลังบวกของเด็กน้อยทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ